ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sai_Cycling Chanel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กล่องล้อนะครับ อาจจะหาชื่อยี่ห้อไม่เจอนะครับ อันนี้มันเป็นภาษาจีนนะครับ เป็นล้อจีนนะครับ แปลว่าล้อนะครับ อันนี้ผมถามคนที่มีความรู้เกี่ยวกับภาษาจีนมานะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นยี่ห้อwinspace นะครับ ล้ออาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อกันเท่าไหร่นะครับ ก็ภายในกล่องก็เวลาเปิดมาก็จะมีตัวหนังสือนะครับ You just got faster นะครับ คุณเพิ่ง ได้รับอะไรที่ทำให้เร็วขึ้นนะครับ เนี่ยโม้ขี้โม้มากเลยนะครับ เปิดกล่องมาก็โม้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน ก็เป็นยี่ห้อ winspace นะ แต่ผมยังไม่เห็นเขียนว่า winspace ตรงไหนเลยนะครับ นี่ก็ชื่อรุ่นว่าHyper 65 นะครับ ขอบ 65 นะครับ นี่นะครับชื่อรุ่น Hyper D 65 Disc นะครับ โอเค ผมจะเรียกว่าล้อ Hyper แล้วกันนะ เอาชื่อแบบกลางๆหน่อยนะ เพราะว่า มัน มีตัวหนังสืออยู่ตรงนี้นะ ว่า Hyper นะครับ ก็ตามชื่อรุ่นเลยครับ ขอบ 65 ก็ ตัวนี้สเปค จะคล้ายๆพวกล้อ Cadex นะ ก็คือเหมือนแกะกันมาเลย เรื่องดุมเรื่องซี่อะไรจะคล้ายๆกันนะครับ ก็อย่างที่รู้กันก็คือซี่ก็จะเป็นคาร์บอนนะครับ ก็จะได้ความแข็ง stiff แล้วก็ความเบานะครับ ตัวนี้ก็เป็นขอบ tubeless นะครับ tubeless ก็ยังมีจุก tubeless มาให้นะครับ ตัวนี้ หลังก็หน้าตาคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็จะมี เป็น detail คล้ายๆแบบ ลายลูกกอล์ฟนะครับคล้ายๆพวกซิปปีก่อนๆนะ แต่นี่ แค่ทำมาเป็นลายนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูความหนาของดุมนะครับ ค่อนข้างดูแข็งแรงเลย แข็งแรงดูใหญ่ดูหนานะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียง free hub กันดูครับ ค่อนข้าง ลั่นและถี่เลยนะครับ ลื่นลื่นลื่นพอสมควรเลย ดูการหมุนนะครับ ถือว่าลั่นในระดับหนึ่งนะ ไม่ได้ลั่นลั่นจ๋านะครับ ลื่นนะครับ อันนี้ขนาดผม นี่มีหมุนถอยหลังนิดหน่อยนะครับ จะไม่เห็นขอบซี่เลยนะครับ บางยี่ห้อจะเป็นขอบซี่แล้วเอาเทปมาติดนะครับ เพื่อทำเป็น tubeless นะครับ แต่นี้เขาเรียกว่าขอบ tubeless 100% ก็คือมันจะไม่มีรูให้ลมออกเลยนะ ตัวเทปนั้นยังมีโอกาสที่ลมจะยังออกไปได้อยู่นะครับ ซึ่งมันจะไม่ดีเท่าแบบนี้ครับ แบบนี้คือลมไม่ออก 100% แน่นอน ข้อเสียก็คือ เวลาใส่ซี่มันจะใส่ยากหน่อยครับ ต้องใส่ หัวซี่มาจากในรูจุกลมนะครับ เข้ามาเนี่ยนะครับ จะยากมาก ข้อเสียก็คือช่างต้องมีฝีมือในระดับ ที่เก่งเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะไปลองชั่งน้ำหนักกันดูว่ามันจะหนักกี่กิโลนะครับ แล้วก็ล้อตัวนี้พิเศษตรงที่ว่า เดี๋ยวผมจะรีวิวเองเลยครับ ไปลองขี่ใช้ขี่เลยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งมีรถคาเซ่ disc เพิ่งประกอบไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง feeling ว่าขอบสูง50 65เนี่ยมันจะกินลมหรือเปล่า และ น้ำหนักที่เราได้มาเนี่ยมันจะเบาไปหรือว่าหนักไปสำหรับล้อขอบสูงนะ feeling จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชมกันนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันก่อนนะครับนี่ล้อหน้านะครับ 0.75 นะครับ ล้อหน้าผ่านไปก็ ชั่งล้อหลังกัน อันนี้เป็นน้ำหนักที่รวม tubeless ด้วยนะครับ เพราะว่ามันติดมาให้ 0.89 รวมกันก็ได้ 1 โลกับ 1.64 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนักนิดนึงนะ หนักพอๆล้อขอบ 50 ทั่วไปเลยนะ แต่นี่มันเป็นขอบ 65 นะ แต่ได้เบาเรื่องซี่คาร์บอนนะครับ ก็ถือว่า สมเหตุสมผลนะ ไม่ได้หนักเวอร์เกินไป ก็เดี๋ยวมาลองกันดูว่า ผมไปขี่แล้วมันจะตื้อไหมนะครับ ขอบสูงต้องใช้ความเร็วเยอะไหมนะครับ กว่าจะ เหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปลองชมกันครับ ก็หลังจากที่ผมได้ไป test ล้อ Hyper 65 มานะครับดิสเบรกครับ ก็ feel คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ เป็นล้อขอบสูง 65 มิลนะครับ แน่นอนเรื่องขอบสูงเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องกินลมนะครับ เวลาลมมาแรงๆอ่ะ มีปัญหา มากไหมนะครับสำหรับผม ไม่ได้มากนะ สำหรับผมที่เคยลอง50 55มานะครับ อาจจะกินลมกว่าขอบ50นิดนึงแต่ถ้าเทียบกับพวก55 60ที่เคยใช้มาก่อนหน้าเนี่ย ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็พอขี่ได้ถ้ามือใหม่อาจจะ ถ้าพอเจอลมแรงๆอาจจะมีเป๋ๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นพวกนักแข่งมืออาชีพอะไรพวกนี้นะครับเริ่มมีทักษะแล้วเนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอนครับล้อตัวนี้แล้วก็ เป็นล้อขอบสูงที่ ไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงเลยนะ คือขี่ความเร็วช้าๆเนี่ย20 กว่าเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงหรือว่าหนักต้องเติมอะไรมากนะครับขี่เบาๆได้พอ feel คล้ายๆขอบ50ทั่วไป40ทั่วไปเลย เข้าโค้งก็โอเคครับไม่ได้รู้สึกแบบ เหวอหรือโบกอะไรมากนะครับ ล้อตัวนี้จะเห็นผลดีตอนที่เวลา ขี่ความเร็วสูงครับ40 up 50 up นะครับแล้วก็เวลาลมยิ่งตอนลมส่งนะครับยันเองเนี่ย วัตต์น้อยมากแต่ความเร็วขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับคือแบบ ความเร็วจะมาเรื่อยๆเลยตอนลมส่งนะหรือว่าความเร็วสูงนะตอนที่มันไหลๆเนี่ย ลมส่งไหลๆเนี่ย วัตต์แทบไม่ได้ออกแรงเลยนะครับแต่ความเร็วเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถือว่าแบบ โหเป็นล้อที่ ถือว่า ออลาวไหมก็ไม่ถึงขั้นออลาวนะผมว่าคนที่ชอบขี่ความเร็วสูงๆ กับกลุ่มเนี่ย แนะนำเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็ด้วยล้อที่ซี่เป็นคาร์บอนเนี่ยอาจจะทำให้มีความ stiff นะเลยไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงนะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ล้อ Hyper นะครับ65 Disc นะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ pre-order ได้นะครับคือล้อรุ่นนี้ในไทยเราจะไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ เพราะมันมีน้อยมากส่วนมากจะเป็น pre-order นะครับก็ สามารถสั่งมาได้ครับก็ใช้เวลาประมาณไม่ถึงเดือนนะครับก็ได้ล้อมาในราคาประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ 30,000 กว่าบาทแต่ ดีแบบนี้ผมก็ว่าสู้แบรนด์ระดับ ยุโรปได้เลยนะแบรนด์ฝรั่งได้เลยนะ ก็คร่าวๆประมาณนี้แหละครับสำหรับใครชอบคลิป รีวิวล้อตัวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะครับ กด กระดิ่งที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ